ปรับ sound กีตาร์โซโล่ให้ดูอลังการนะครับแบบที่ผมโซโล่ในเพลงเสียใจจนวันตายปรับยังไงนะครับประมาณนี้ ผมใช้ plugin นะครับของ plinix เนาะก็ตัว amp ก็เป็นตัว amp สีขาวนี้นะตัว gain เนี่ยผมเปิดสุดเลยเพราะว่าเหมือนอยากได้ตัว body ของมัน ยังดูบวมๆเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ EQ นะครับจริงๆ Treble เนี่ยอาจจะประมาณนี้เลย แต่ว่าผม ตรงหน้า EQ เนี่ยยังไม่ค่อยซีเรียสก็ปรับแบบแค่พอนิดหน่อยแล้วไปปรับ EQ ก่อนนะตอนแรกจริงๆอาจจะเน้นตรงกลางทั้งหมดเลยด้วยนะครับก็ที่สำคัญที่จะเพิ่มตรงนี้คือตัว mid นะแล้วก็ Treble กับ Presence เนี่ยก็คือไม่ได้เยอะ Q ตรงคือตรงนี้นะที่ผมจะปรับ คือลดเบสลงมาเนี่ยสังเกตตะเกียถ้ายังไม่ได้ปรับตรงนี้จะบวมๆกด ย่านประมาณ200 250เนี่ยมันจะบวมก็คือลดลงมาหน่อยแล้วก็เพิ่มตามการฟังคือเพิ่มให้มัน มี โน้ตมันไม่บานอะโน้ตไม่บวมบวมบาน แต่ยังพอมีเนื้ออยู่ นะเริ่มโทนเริ่มมาแล้วแล้วก็เพิ่ม sustain ด้วยการเพิ่ม gain นะครับที่ overdrive นะ overdrive ก็ผมไม่ได้เปิดได้เยอะแต่ว่าเน้นไปที่เลเวลนะครับอันนี้ติดนิสัยมาจากการที่ชอบ boost Tube Screamer ด้วยการเพิ่มเลเวลมากกว่า gain เนื้อก็จะมีความข้น ปิดเปิด มันก็จะข้นแล้วก็ยาวขึ้น นะถ้าอยากให้มันยาวก็คือมันต้องเป็นเรื่องของการกดด้วยนะ เสร็จแล้ว อันนี้ cab นะครับมีคนถามเรื่อง cab เรื่อง cab เนี่ยผมปรับแบบตาม feel เลยแต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่ค่อยใช้ไมค์ที่เป็นที่นิยมอย่าง SM57 นะผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมัน mix ง่ายนะตะกี้คืออะไรยังจำไม่ค่อยได้เลยนะครับประมาณ จะปรับให้มันมีความกว้างๆหน่อย sound ไมค์ที่จ่อดอกลำโพงเนี่ยผมจะชอบเป็นคอนเดนเซอร์เพราะรู้สึกว่า sound มัน กว้างกว่าแต่ว่ามันก็จะจมนะครับมันก็ต้องแบบดูดีๆนะมันก็ต้องแบบเลือกดีๆว่าแบบยังพอมีเนื้อ นะไม่ใช่ไม่ได้แบบจมบาง เนี่ยแบบมันจมไปเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็ตำแหน่งใหม่ก็แล้วแต่ feel อันนี้จริงๆคือที่ผมมาทำบอกไว้เนี่ยเพราะว่าผมไม่มี preset คือเพลงนึงผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็ตัว พอเรา ได้วัตถุดิบที่แบบ มีเนื้อมีหนังมี sustain แล้วเราก็มาตกแต่งเรื่องของเวลานะครับเวลาก็คือ delay นะก็ผมทำเป็นปิงปอง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ 80 ตาม BPM ของเพลงนะ แล้วก็1/4นะก็เป็น quarter note ก็อันนี้เราก็ลอง test ก่อน นะมีมิติเข้าขึ้นมานะครับ แต่ มันกว้างแล้วมันต้องกว้างสุดๆ มันต้อง add reverb เข้าไปนะอย่างนี้ผมก็ค่อนข้างใส่ reverb เยอะ อันนี้ ตัว reverb มันช่วยทำให้กว้างแต่ว่าระวังคือตอนใส่ reverb ระวังมันฟุ้งเกินจนแบบโน้ตมันบางโน้ตมันบางยังไงเติมไปให้หมด เนี่ย มันเนื้อโน้ตมันหายไปเลย แต่ถ้าน้อยเกินอ่ะมันก็จะไม่ match กับเพลงเพราะเพลง เสียใจจนตายเนี่ยมันค่อนข้างแบบ epic กว้างๆใหญ่ๆเนี่ยถ้าสมมติแห้งเลยมันก็น้อยไป ผมเลยแบบโอเค mix ก่อน แล้วก็ขยาย space ให้มันกว้างเพราะอยากให้มัน grand หน่อย เดี๋ยวลองเล่นแบบ เอฟเฟกต์นี้เปล่าๆให้ดูนะครับ ถ้าเล่นหลุดขออภัยนะ <laughs> เล่นสด ประมาณนี้ครับ